สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เราอยู่กับคุณบอยนะครับอันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับก็นะฮะ
สวัสดีครับ
เมื่อครึ่งปีที่แล้ว
ครับ
เราลงทุนเกี่ยวกับเรื่องกัญชา
ครับ
แล้วตอนนี้ปลูกกัญชาเอากันเม็ดกัญชามาจากต่างประเทศแล้วเม็ดกัญชาเนี่ยปลูกมาแล้วมันใหญ่ขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
เป็นดอกแล้ว
เป็นดอกแล้วครับ
ลงทุนกันมาแล้วกว่าจะประสบความสำเร็จมาเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าเพื่อนๆอยากรู้กันไหมธรรมดาแล้วเราเข้าไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะทำให้นะฮะเชื้อโรคของเรา
ดีครับ ครับ เรื่องของเชื้อโรคแล้วก็เรื่องของแมลงนะครับ
แมลงจะเข้าไปแล้วทำให้นะฮะ
ครับ
มี โรคติดต่อเข้ามาแล้ว
ติดต่อ
แล้วแต่ละต้นแต่ละต้นราคาแพงมากข้างในนี้เป็นล้านกี่ล้านเนี่ยทั้งหมด
ใช่ครับโอ้ปริมาณเยอะมากเลยครับ
ประมาณน่าจะหลายหลายสิบล้านนะ
หลายสิบล้านครับ
หลายสิบล้านในต้นไปเข้าข้างใน
โรงเรือนนี้นะครับ เชิญเลยครับ
ไปดูครับเพื่อนๆเข้าไปดูกันนี่ได้พิเศษกันนะฮะพิเศษเข้ามาดูข้างในครับ
ครับ
ไลฟ์สดกันเลยนี่ปิดแล้วนะนี่คือเราปลูกกันเองแล้วก็มีผล นี่ครับธรรมดาต้องเข้าไม่ได้นะฮะข้างในมาดูกันนี่คือ
ครับ
ฟาร์ม กัญชากัญชงนี่ดอกดอก
ครับสายพันธุ์ ซี บี ดี สูงเลยนะครับตัวนี้
เพื่อนๆดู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 ความกว้างทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดมีกี่ต้น
ทั้งหมด สามพัน กว่าต้นนะครับ
สามพันกว่าต้นนะเพื่อนๆสามพันกว่าต้นแล้ว เราไม่ได้
ครับ
เอามาทำเป็น มาทำเป็นยาพูดง่ายๆทำเป็นยาแล้วทำเป็น
ใช่ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับก็มีในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะครับบริโภคอุปโภคบริโภคครับ
สิ่งที่ เออเครื่องดื่ม รักษาโรค
รักษาโรคในเรื่องของยาด้วยนะครับ
หลายๆโรคเลย แล้วนี่
โดยเฉพาะ
ฮะ
ซี บี ดี เนี่ยครับมันรักษาเรื่องโรคลมชักนะครับแล้วก็ปลายปลายประสาทเอ่อปลายประสาทอักเสบ
ลมชัก มะเร็งก็ได้ด้วย
มะเร็งด้วยครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับดอกเพื่อนๆมาดูดิใกล้ๆนี่คือดอกนะ
ครับ
ตอนนี้คือเตรียมเตรียมที่จะตัด
ใช่ครับ
รออีกอาทิตย์หน้าแล้ว
ก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอันนี้ก็ไตโคมออกเห็นไหมครับไตโคมจะใสๆนะครับ
ฮะ ใช้โคมใสๆนี่ออก
ใสๆนะครับไตโคมนี่คือตัวยานะครับ
นี่ก็คือพันธุ์ที่มี ซี บี ดี สูง
ใช่ครับอันนี้สายพันธุ์ซีบีดีสูง
ไปซื้อมาจากอเมริกากัน
จากอเมริกา
เมื่อครึ่งปีที่แล้วเม็ดยังเล็กอยู่เลยเนอะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเคยไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนอะ
ครับ
ยังเล็กอยู่เลยแล้วก็นี่คือเดี๋ยวผม ผมจะวิธีการก็คือจับอย่างนี้แล้วก็ลูดมา
รูปเลยนะครับ
ลูดอย่างเงี้ยฮะลองดูฮะมันกล้องมาดูใกล้ๆ
ครับ ครับ
ลูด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 อย่างนี้
ครับเราลองพิสูจน์กลิ่นนะครับ
แล้วดูกลิ่นนะ โห กลิ่นมันเป็นแบบผลไม้เลยเนาะกลิ่นมันเปรี้ยวๆหอมๆเหมือนกลิ่น
<laughs> ใช่ครับเนี่ยครับเวลารูปเราก็ค่อยๆรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยครับ เหมือนกลิ่นผลไม้รวมเลยนะครับ
กลิ่น กลิ่น
สุดยอดครับ
กลิ่นแบบ
หอมมาก
เลมอนมันยิ่งไม่ยิ่งกับเลมอนอีกเนาะ
ใช่ครับเรื่องกลิ่นก็เรียกเอ่อเกี่ยวกับเทอร์ปีนแล้วก็สายพันธุ์ด้วยครับ
อ่า และการปลูกธรรมดาปลูกไม่ได้ปลูกง่ายๆด้วย
ใช่ครับ
ต้องมีวิธีการมีวิจัยกันครับ
อย่างเรื่อง วัสดุปลูกอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องใช้วัสดุปลูกที่มีคุณภาพอะครับอย่างเราใช้ของบ้านเราก็ไม่ได้
ฮะ อ่า
ก็เหมือนกับเอ่อเรานำสายพันธุ์ต่างประเทศมาก็เหมือนเอาฝรั่งมาอยู่เมืองไทยครับเขาก็ต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ไข่ดาว
อ่า ไหนก็
แต่ถ้าถ้าเป็นพันธุ์ไทยเนี่ยกินข้าวเหนียวส้มตำ <laughs> ถูกไหมครับ
โอเค
ก็เนี่ยมันเหมือนเปรียบเทียบประมาณนี้ใช่ครับ
นี่ นี่ฮะ แล้วไม่พอข้างในเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ได้เป็นแค่ธรรมดาดูไฟ
ครับ
วันนี้บอกว่ามีไฟน้อย
ครับก็คือแสงแสงอาทิตย์น้อยวันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ
มีแสงอาทิตย์น้อย นี่ใช้ใช้นี่ครับ
ไฟก็จะออโต้ขึ้นมาทำให้แสงสว่างขึ้นมานะครับ
ออโต้ขึ้นมา มันมาเดินดูข้างในกันเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับ ออโต้ขึ้นมาแล้วก็นี่คือ มาดูด้วย
อันนี้ก็เป็นพัดลมนะครับเพื่อที่เราจะดูดความร้อนออกไปครับ
ดูความร้อนไปนี่
ฝั่งนู้นก็จะเป็น
ใหญ่นะเนี่ย
cooling pack เพื่อทำความเย็นนะครับเป็นพัดลมดูด
จะมี จะมีอยู่ชุกชุกชุกนั่นเลยนะโอ้โหพอวันนี้
ใช่ครับ
อากาศข้างนอกนี่พูดง่ายๆข้างนอกอ่ะอาจจะเย็นกว่าไอ้ข้างนอกร้อนกว่าข้างใน
ร้อนกว่า ครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับสายพันธุ์นอกเนี่ยสายพันธุ์นี้เขาจะอยู่เมืองอบอุ่นอุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาพอเรามาอยู่บ้านเราเนี่ยอุณหภูมิเราร้อนใช่ไหมครับเราก็เลยต้องเอาเขามาอยู่ในโรงเรือนที่ปรับอุณหภูมิได้
ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสักพักหนึ่งนะตอนนี้
ครับ
กฎหมายการปลูกเนี่ยวันนี้เราร่วมกันปลูกกับทางมหาลัยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะไม่ได้ปลูกกันเองนะไม่งั้นเสียหายยับเยินเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ฝากถามด้วยค่ะอาจารย์
อะไรนะ
มีคนฝากถามด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อทีหลังแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บเก็บคำถามไว้ก่อนนะพอดีเรามีเวลาน้อยนิดเดียวครับ
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูด้านที่เพาะปลูกกันด้านนู้นไหมฮะนี่เรามีเวลาน้อย
เอ่อตั้งแต่ต้นเล็กใช่ไหมครับครับไปดูต้นเล็กๆกันฝั่งโน้นนะครับ
มาดูตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวนะก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยจะได้ ซี บี ดี ประมาณหกร้อย หก
ประมาณหกร้อยกิโลได้
หกร้อยกิโลก็คือเป็นเป็น oil เนี่ยของดีๆเลยเขาบอกว่าต้อง
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อรู้ไหมว่าจะมีเครื่องตรวจไอตัว
ก็คือเรื่องค่าความชื้นของดอกนะครับก็คือไม่เกิน
อ่าความชื้นความชื้นไม่เกิน
แปดเปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องมี ซี บี ดี เท่าไหร่นะ
ซี บี ดี ต้องนะครับก็ตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วจะมีเครื่องตรวจด้วยนะเครื่องนั้นสามล้านกว่าบาทนี่
ครับ ใช่ครับมีมีรถ
แล้วเป็นเครื่องที่
mobile lab มาตรวจ
โลโมบายนี่คอยเช็คด้วยนะเอาเอาไว้ดอกมาเช็คดูว่ามี
ที่หน้าฟาร์มเลย
ซี บี ดี เท่าไหร่นะสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อยู่เท่าไหร่ ใช่ครับ
หรือเปล่านะ
ใช่ครับ
ของเรานี่หวังว่าจะมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ซีบีดี ที่สูง
จะได้ขายได้แพงๆแล้วไปขายต่างประเทศ
ครับ ก็จะมีทั้งเช็คได้ทั้ง ที เอช ซี แล้วก็ ซี บี ดี ด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันไปดูทางด้านนู้นกันครับไปดูอะไรนะเอ่อที่ปลูกต้นเล็กๆกัน
ครับ ครับ เอ่อเป็น ต้นเล็กนะครับก็คือเป็นโรงเรือนเอ่ออนุบาลนะครับเป็นโรงเรือนอนุบาลครับ
ฮะ แล้วธรรมดานะธรรมดา อ่าช่างภาพเดินถอยหลังได้ไหม <laughs>
ครับ
ยากหน่อยนะ
มีคนดูสี่ร้อยคนแล้ว
มาดูสี่ร้อยคนแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรครับ
ครับ
เดินเดินออกยากเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้
ครับ
นั่นรีบเดินครับเดี๋ยว
ครับ
ช่างภาพเดินช้าหน่อย
ครับ
ครับเดิน
ครับ
ได้ครับ โอเค เดี๋ยวให้ช่างภาพเขาเดินก่อนอันนี้อย่างนี้ครับแล้ว แล้วเสร็จแล้วนะฮะ
ครับ
อืม ผมเปิดให้ครับเปิดให้ มันต้องมีสองชั้นนะพวกป้องกันแมลงป้องกันพวกนะ
ใช่ครับป้องกันแมลงนะครับ
อันตรายนะพวกนี้ไม่งั้นเสียหายหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่งั้นเสียหายหมดเลยครับ อันนู้นนู้นอันนู้น ครับอันนี้
มีมาคุยกับแม่เหมือนกันครับ
นี่ครับนี่ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เนี่ยของ
อันนี้ครับอันนี้
เนี่ยครับเดี๋ยวเราเข้าไปทางห้องอนุบาลนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เรา
เป็น ฮะ
เอ่อ ต้นตั้งแต่ต้นต้นอ่อนขึ้นมานะครับ
ครับ
ประมาณหนึ่งเดือน
นี่อนุบาลครับนี่
เดี๋ยวเข้าฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ
หันมา นี่ครับเอ่อ ใบอนุญาตนะครับได้อนุญาตนะครับแล้วเข้าไปนี่ครับนี่คือต้นอนุบาลและจริงๆทางด้านนู้นจะมีนั่นด้วยนะที่ตัดดอกตัดอะไรเรียบร้อยแล้วตากไว้แล้วเป็นห้องพิเศษนะครับ นี่ครับนี่ก็คือช่วงที่เราจะเอามาปลูกกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็เชิญนะ เอ่อผู้ว่าราชการจังหวัดมาทำพิธีแล้วก็มาปลูกด้วยกันด้วยในตรงนี้นะฮะมีการปลูกด้วยกัน
ครับใช่ครับก็
เดี๋ยวมาปลูกอีกทีไหม
มาปลูกเดี๋ยวลองดูนะครับ
นี่คือ ต้นนี้ก็คือประมาณหนึ่งเดือน
อันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองดูครับ
ต้นนี้ประมาณ ต้นนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะเพื่อนๆหนึ่งเดือน
ใช่ครับ เราสังเกตที่รากเห็นไหมครับ พอรากแข็งแรงนี่รากจะเต็มนี่เลยนะครับเต็มเต็มถ้วย
เห็นเห็นรากเต็มเที่ยวเลยนะ
ครับ
ก็อยากจะบอก
อันนี้ก็พร้อมปลูกได้เลย
แต่บอกว่ากว่าจะมาถึงนี่ได้ต้องผู้เชี่ยวชาญไม่งั้นทำยากมากเลย
ใช่ครับ อย่างที่เรื่องของวัสดุปลูกครับสำคัญที่สุดครับเดี๋ยวลองมาดูครับ
มาดูครับ
นะครับอาจารย์เดี๋ยวลองต้นนี้เลยก็ได้ครับเนี่ย อ่าตรงนี้อาจารย์เชิญนะครับ
เอาเอาปลูกนี้นะ
วิธีการใช่ครับ
ต้องเชิญครับ
ก็
มามาปลูกกันครับ
นี่ลองดูครับเราใส่นิ้วอย่างนี้ก่อนนะครับ
นี่ครับ
นิ้วต้องสอดครับ
ไปเดี๋ยวนี้ ไปเข้าไปอย่างนี้
ใช่ครับแล้วเราก็พลิกครับ
พลิก
แล้วก็กดกดตรงก้นหน่อยครับเขย่าเขย่านิดนึงครับเขย่านิดนึงครับ
กดกันก้นหน่อยมือเขย่าที่ไปนิดหน่อย ออกมาอย่างนี้
เห็นไหมครับรากก็จะออกมาเยอะนะครับ
โอ้รากเยอะแยะเลยมาดูรากครับ
อันนี้อะไรครับ
รากเยอะเลย
อ่ารากเต็มเลยนะครับ
เรามาปลูกกันเมื่อสัก
ทีนี้ก็ใช้เนี่ยครับเนี่ยครับขุดขุดลงไปครับอาจารย์ขุดเลยนะครับ
ได้ขุดลงไป เอาขุดลงไปเปิดรูไว้
ครับ
เอิบนี่ต้องตั้งให้ตรง
เนี่ยครับใช่ครับให้ตรงๆครับ
วันนั้น วันนั้นเราไปถ่ายทำรายการการปลูกพอต้นนี้ต้องตรงเป๊ะๆเลยนะมันจะได้ทำให้เขาเหนื่อยยากวันนั้นผมไปปลูกต้นกล้วยญี่ปุ่นนะกล้วยญี่ปุ่นนี่ต้นละห้าหมื่นบาทอ่ะ
ครับ ต้นห้าหมื่นเลยเหรอครับ
เออปอกเปลือกไม่ต้องปอกเปลือกกินได้อันนี้ก็อันนี้ก็แพงกันเนอะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ ครับ
ถ้าปลูกอย่างนี้ให้มัน
อันนี้ก็ต้นต้นละหมื่นสองหมื่นอาจารย์เวลาโตขึ้นอันนี้เว้ลาเราใส่ดินนะครับ
โอ ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องกดแน่นนะครับ
อืม
เพราะว่าเวลารดน้ำไปเขาก็จะแน่นเองโดยธรรมชาตินะครับ
โอ้นั่นเองเลย
นะครับขอให้ปิดปิดลงประมาณนี้ครับ
โตโตโตไวๆนะโตไวๆนะ
ต้นอันนี้จะแปลกอย่างนะครับ อาจารย์คือเดือนเดือนแรกจะโตเท่านี้แต่พอเดือนที่สองนี่จะโตขึ้นอีกสิบเท่า
ครับ อืม เดือนที่สองโตขึ้นสิบเท่าเลยโอ้โห
ใช่ครับจะโตมาอีกสิบเท่าเดือนที่สองมามานี่เลยนะครับ
นี่เมล็ดก็มาจากอเมริกาเลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้นำเข้ามาจากอเมริกาเลยนะครับ
วันนั้นเรานำเข้านี่ด้วยความ เดี๋ยวรดน้ำหน่อยรดน้ำหน่อย
ครับอ่ะเดี๋ยวรดน้ำกันนะครับ
รดน้ำหน่อยรดน้ำหน่อย
ฝั่งนี้มีน้ำ
มีน้ำไหมเอ่ย
มีครับมีครับอ่ะสักหน่อยครับอาจารย์
มีน้ำหน่อยนึง
มีครับอันนี้ได้ครับ
อ๋อรดน้ำหน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วกัญชาเนี่ยเป็นพืชที่ บางคนนึกว่าต้องใช้น้ำเยอะนะครับ
ครับ
เขาใช้น้ำไม่เยอะเลยอย่างหนึ่งต้นเนี่ยหนึ่งลิตรต่อวันก็พอครับ
อ๋อให้น้ำเยอะเกินไป
ถ้าให้น้ำเยอะเนี่ย
มีปัญหาเนาะ
รากเขาเนี่ยจะขาดอากาศหายใจก็เรียกขาดออกซิเจนนะครับ พอขาดออกซิเจนนี่จะทำให้รากเน่าได้
อื อืม
บางคนโดยเฉพาะผู้หญิงเลี้ยงนะครับจะไม่ค่อยรอดอาจารย์
ผู้หญิงเดียวไม่รอด
เพราะว่าอะไรครับดูแลดี ตอนเช้ามาเจอก็รดน้ำ
อ๋อ
ตอนเย็นมาก็รดน้ำ ไปมาตอนเช้าอีกวันเหี่ยวแล้วครับเพราะว่ารากเน่านะฮะเพราะกัญชาไม่ชอบน้ำเยอะนะครับ
โอ้ ไม่ชอบน้ำเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ เนี่ยครับก็เป็นขั้นตอนของ
โอเค ครับ
การปลูกนะครับ
ดูด้านนี้นะ
อันนี้เลี้ยงใบครับ
ดูเลยฮะข้างในที่กว้างเท่าไหร่เนี่ยดูดิขนาดไหนขนาดไหนอะออกมาจะเป็นยังไงครับที่เราลงทุนกันแล้วอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์
ครับ
ออกมา
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ซี บี ดี นะครับก็คืออย่างตัว
ขนมด้วยนี่ต่อไปจะมีขนมมีอาหาร
ใช่ครับ มีแกมมี่มีอาหารมีขนมมีช็อกโกแลตที่ผสม ซี บี ดี ออกมา
ช็อกโกแลต
ครับ
กินให้เด็กกินด้วยนะให้เด็กกินเพื่ออะไร
กินได้ครับ เพราะว่า
จะได้จะได้เชื่อฟังง่ายๆมากนอนหลับง่ายหลับหลับดี
<laughs> ใช่ครับก็ทำให้สมองเรื่องสมองสดใสนะครับก็อย่างสายพันธุ์ ซี บี ดี สูงเนี่ยจริงๆดังตั้งแต่สมัยอเมริกายุคสิบสองปีที่แล้วนะครับอาจารย์ฟูจิ น้องชาลอตเขาเป็นโรคลมชัก
อืม
คือเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะลมชักเขาอยู่ประมาณสี่ร้อยครั้งต่อเดือนเลยนะครับ
นี่จะเล่าให้ฟังว่าไอ้พวกกัญชาเนี่ยกัญชงกัญชาจริงๆเป็นของประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วทางอเมริกาเนี่ยบอกให้ไม่ให้ปลูกบอกว่าเป็นเป็นเรื่องไม่ดีแล้วแล้วอเมริกาก็ปลดล็อกก่อนพอหลังจากนั้นอเมริกาปลดล็อกเสร็จ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่อยมาบอกว่าประเทศไทยค่อยปลดล็อกตามก็เลยตอนนี้เขาวิจัยกันไปไกลกว่าเราเยอะเลย
ปลดล็อกตาม ก็เมล็ดสายพันธุ์ก็เป็นของเขาก็จดลิขสิทธิ์ไว้ครับเราก็ต้องนำเข้ามา
โอ้โห โอ้โห
ในการจำหน่ายด้วย
แทนที่เราเป็นของเรามาก่อนแต่อเมริกาไปใช้ก่อน
<laughs> ครับ ใช่ครับ
นะนี่ก็คือ
ก็นี่แหละครับก็คือเขาถึงบอกว่ากัญชากัญชาเป็นเขาเรียกยารักษาโรคนะครับกัญชาทางการแพทย์คำว่าทางการแพทย์แสดงว่าไม่มีพิษภัยเลยนะครับ
ไม่มีที่ไทยเลย
ใช่ครับอย่างกระท่อมก็ยังไม่ใช่กระท่อมทางการแพทย์นะครับ
แต่แต่หลายคนยังเข้าใจผิดว่ามันสูบไปแล้วมันเมาแต่จริงๆแล้วมันมีส่วนที่ดีเอาของที่เมาออกไปส่วนที่ดีเหลือไว้มันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วขายส่งต่างประเทศหรือผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะ
กัญชาทางการแพทย์ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สวนกระแสก็คือตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีกลายเป็นเศรษฐกิจดีไปเลย
ใช่ครับเป็นเขาเรียกพลิกฟื้นเศรษฐกิจใหม่เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของเมืองไทยเราเลยครับอาจารย์
อ๋อครับ
ตัวนี้อาจจะพลิกฟื้นหลังโควิดเราเนี่ยครับ
แล้ว ผลิตภัณฑ์เป็นยังไงจะเป็นยังไงเดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยเนาะใน
ไปดูกันแล้วแล้วผลผลิตเป็นยังไงเพื่อนติดตามดูให้ได้นะครับเอ่อแล้วก็กดกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีของดีแล้วเอาไปขาย
ครับ ครับ
กันกระจายกันนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นตัวแทนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ถึงตอนนั้น ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็หรือไม่เข้ามาเป็นเพื่อนในไลน์แอดของผมนะเอ่อที่ชื่อว่า
ครับ
ชื่อว่าอะไรครับ at sign ฟูจิฟูจิซากิเขียน at แล้วก็ F U J I F U J I S A K I อ่านว่าฟูจิฟูจิซากิครับหรือกดติดตามนะเห็นโพสต์ก่อนนะฮะบางทีมันมีแป๊บเดียวไลฟ์แป๊บเดียวแล้วก็รับซื้อแป๊บเดียวแล้วก็รับสมาชิกแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไปเลยมีเยอะนะครับเพื่อนๆก็ลองติดตามดูครับไปละครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปประชุมต่อครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย